สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ มาคาเฟ่น่ารักน่ารัก หนึ่งร้านที่จะแนะนำค่ะ ก็คือเป็นสไตล์มินิมอล หนิงก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ชื่อร้านก็คือ Good Monday นะคะ ทำร้านน่ารักมาก อันนี้ แบบ จัดภายนอกร้านก็น่ารักแล้วนะคะ อยู่แถวๆซอยมิตรสัมพันธ์ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ มีต้นมงต้นไม้ตะมุตะมิมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยหนิงถ่ายมามุมนั้นนิดมุมนี้หน่อยมาฝากเพื่อนๆนะคะ หากว่าเพื่อนๆคนไหน ที่ อยู่บ้านเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูคลิปหนิงไปก่อนนะคะ คือหนิงถ่ายไว้นานแล้ว ก็เพิ่งตัดเสร็จนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ภายในร้านนะคะ ก็ตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยมีดอกไม้น่ารักมาก แล้วก็มีกระถางดอกไม้นู่นนี่นั่น ตะมุตะมิมากๆ สไตล์มินิมอลออกแนวญี่ปุ่นนิดๆ เกาหลีหน่อยๆ ผสมกันแล้วแบบ คลีนๆลงตัว ผมชอบร้านนี้ค่ะ แบบ ไม่มีอะไรหวือหวามากนะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆ อันนี้มีตุ๊กตาตกแต่งร้าน ไม่รู้ตัวอะไร เพื่อนคนไหนที่รู้จักก็บอกหนิงใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ อันนี้สำหรับเมนูของร้านค่ะ คือราคาก็จะประมาณนี้ คาเฟ่ก็ราคาแรงนิดนึงสำหรับส่วนตัวของหนิงนะคะ อ่า อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ รอบๆมาให้ดูนะคะ อันนี้ต้นบัวบกโขนน่ารักมากก็เลยแอบ ขอเขาถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะ นี่ก็ เขาก็จัดเต็มร้านเขามากเลยนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือคาเฟ่ สไตล์มินิมอลจ๋ามากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ต่อไปนี่ขนมน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีทั้งเค้ก มีทั้งคุกกี้ชิ้นใหญ่อยู่มันนะคะ อันนี้ก็ราคาตามป้ายเลยค่ะ เจ็ดสิบ หกสิบ อะไรประมาณนี้ ก็ชิ้นประมาณนี้ เขาบอกว่าทำเองทุกชิ้น ทำเองหมดเลยนะคะ อันนี้เขาสายแบบโฮมเมด ทำเองเป็นของร้าน ทำปริมาณจำกัด ทำหมดไปเป็นวันๆไปนะคะ ก็คือทำใหม่ทุกวัน น่าทานนะคะ ออกแนวเกาหลีมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ น่ารักมาก ชอบ น่ารักทุกมุม สำหรับส่วนตัวหนิงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสายคาเฟ่แบบนี้ก็ มาชมกัน จากคลิปหนิงได้นะคะ ใครชอบคาเฟ่สไตล์แบบไหนก็พิมพ์มาข้างใต้ได้นะคะ เนี่ยดูเขา เอาดอกไม้มาเสียบเจียกัน คือง่ายๆคลีนคลีนน่ารักมาก ชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ